เกษตรบ้านนามาแล้วจ้า มือนี่ มาเอามิม นะคะ มาเอามิมอยู่ป่าละเมาะ <laughs> ผลพอบ้านปีนขึ้นไปละ ทุกคนเอ้ย ค่อยมาเป็นหมู่ เตรียมครบ เพิ่นเพิ่นเตรียมครบ ประคบให้ทำควันนะคะ ประคบเห็ดควัน เพื่อที่สิเอามิ่มห้างนั่นมิ่มห้างหน่อยดอกจ้าจักมีน้ำหวานบ่เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน เพราะว่า ห้างแรกที่เฮาหาเนาะปีนี้ มันถึงเดือนหาไปมันบ่ทันถึงเดือนหาอยู่ แต่ว่าก็สิลองเบิ่งนะคะว่ามันสิมีน้ำหวานให้เฮาบ่นะคะปีที่แล้วได้หลายหลาย ปีนี้เบิ่งก่อน มันสิมีหลายบ่ปีนี้ นี่เป็นห้างแรกของปีนะคะน้ำผึ้งเดือนห้าเพิ่นนะ บ่ทันถึงเดือนห้าดอก <laughs> แต่ว่ามันก็โอเคมันก็รสชาติดีคือกันนะคะทุกคน สั่นไหมเนี่ยสั่นไหมนี่กล้องเนี่ย น้ำผึ้งเดือนห้าเพิ่นก็เตรียมไฟแช็กแล้วก็เตรียมประคบนะคะควัน เห็ดควันเพื่อที่สิเอาน้ำน้ำหวาน ใกล้ถนนใหญ่แล้วค่ะทุกคน ได้แล้วควันแล้วเห็นไหม ข่อยก็ย้านอยู่แต่ว่าพูดถึงว่าก็ต้องมาเป็นหมู่เพิ่น กลัวอยู่นะแต่ว่าต้องเป็นเพื่อนเขา มากันสองคน มาป่าละเมาะ โอ้ทาทาอยาก <laughs> ทาอยากเอาเอาหมิ่มฮะ กำลังอูดควนอยู่นะคะทุกคน อูดควนเพื่อที่สิไล่ไล่แม่มันออก ห้างงามตัวละห้าง แนมไปบุหอดบ่เห็น เดี๋ยวนะ หมุนมาทางนี้จะเห็นไหม เห็นบ่ ข่อยกับมือสั่น ทั้งแงนหน้าสูง มือสั่นเอาขึ้นไปอีกนะคะเพราะว่าควันมันไม่ถึง ขึ้นไปอีกนิดนึง พวกเธอถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่หมาบักแบกกับอีชะอมกับสิมานำ แต่ว่านี่มือนี่อยู่ใกล้บ้านเติบอยู่ค่ะอยู่ทางถนนใหญ่พี่ ก็เลยบ่ได้ หมาก็เลยบ่ได้มานำมะหมา มาหมาเขาสิเป็นองครักษ์เด้ องครักษ์เจ้าของ เจ้าของหาหมิ่มเนาะ หมาเพิ่นก็สิมานำอยู่ใต้ต้น รอเบิ่งความเรียบร้อย เฝ้าอัน เฝ้าเจ้าของ อยู่กับต้นขี้เหล็ก <coughs> อยู่กับต้นขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็บ่มียอดเนาะทุกคนเนาะ ไปเก็บขี้เหล็กทางใดเนาะนี่ ถ้ากินแกงขี้เหล็กใส่หนังก็สิแซ่บเนาะ กำลังอูดควันนะคะทำไมไม่ค่อยมีควันอ๋อควันกำลัง ควันกำลัง กำลังลมควัน เห็นบ่นี่เดี๋ยวเด้อ มือข่อยสั่น อ่ะ อยู่ระยะใด ระยะใดจังสิเห็น ระยะไหนนู่นสูงเว้ย มิ่มยังมาอยู่สูงแท้ ให้คน ตัดแล้วทุกคนตัดแล้ว ข่อยก็แนมบ่เห็นคนวะ โอ้ย คนอยู่ปลายหุ่น ตัดหรือยัง ตัดแล้ว ตัดแล้วแต่ <laughs> หมิ่มยังบ่ออกหมด ต้องล่มไหมดิ คนอยู่ปลาย จะเห็นคนบ่นั่น คน คนอยู่ปลายขยุกขยิกขยุกขยิกอยู่ เราก็ถอยกันจักหน่อย เพื่อความ ปลอดภัยของเรา ควันบ่พ่อบ่พ่อ อันคือนั่นหนีแท้ มาแล้ว ได้แล้วมีน้ำหวานไหม
ห้างเก่า
โว้ย <laughs> ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเป็นห้างแรก เราก็มาลองเบิ่ง ที่จริงมันก็ต้องประมาณเดือนนั่นล่ะเดือนนั่นมีนาเมษา อันนี้หัวแต่เดือนกุมภา ได้ห้างเก่า อุ้ยเสียงรถก็แห้งคัก ถ่ายยากระวังเด้อ ระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ เกาะบ่ออกเลย เกาะบ่ออกจังซั่นล่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเด้อค่ะ เพราะว่ามันยัง มิ่มยังเต็มเลย เดี๋ยวค่อยปิดจมูกก่อน
เอา
ไว้ อย่าว่าเถอะ ทุกคน เขาให้ฉันไปจับ
เป็นหยัง
ฉันคือมา ตื่นค่ะ มา โอ้ยหน่อ
บ่บินดอกบ่เป็นหยังปล่อยได้
เออ ได้แล้วจ้า โอ้บ่บินหนีพร้อม ห้างเก่าพะนะมันก็เลยบ่ใสบ่ขาว ห้างเก่า
มาทดสอบมันสุด
อืม มาทดสอบเบิ่งซื่อๆเพราะว่าเป็นห้างแรกของปีนะคะอ่ะขอ เอาไปเฮ็ดจั่งใด
หาหมองอยู่เห็นไหม
ฮะ
หาหมองอยู่เห็นไหม
หาหม้องอยู่ให้ใหม่ให้เพิ่นเฮ็ดใหม่ ไปแล้ว เพิ่นสิไปเคาะออก อย่าให้อยู่สูงหลายมันเอายาก เพิ่นสิไปเคาะออกจ้ะ เคาะมิ่มออกให้มิ่มเพิ่นหาหม้องอยู่ใหม่ เฮาก็สิได้น้ำหวานเพิ่นอีกนะคะ ตอนนี้ก็คือบิน พ่อมันคือบินคักแท้ ป๊าดบินเต็มเลย คอยต้องแลนบ่นี่ ให้แลนบ่ ฮะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็วๆ ฮะ มันมาแล้ว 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 มันบินมาแล้ว ไปแล้วเด้อข่อยไปแล้วเด้อ โอ้ย เร็วๆเนี่ย ยังสิไปเป่าเสืออยู่
บ่เป็นหยัง
นี่ มีไหมน้ำหวาน
ก็มีอยู่พอได้กิน
<laughs> บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ
อันนี้มันสิห่างกัน
เออ มันสิห่างแล้วนี่
อืมคือสิใหญ่ห้างไม่สูง
มันสิใหญ่ห่างไหม อ่า ทุกคนได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ
กำลังงาม
อืม นี่น้ำหวาน เพีย น้ำหวาน เดี๋ยว เราจังมาหาใหม่อีก เด้อทุกคน อ่า ปลอดภัยหายห่วง เออไปก่อนเด้อย่าน ไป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  ย่าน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 
ได้ไหม
ฮะ สูงบ่
เออทั้งสูงอ่ะ ปลาย
อ๋อ ไงบ่ล่ะ
ห้างใหญ่เลย
ค่ะ ทุกคนวิธีการหามิมเด้อ หามิม สามารถเป็นเพื่อนเขาครั้งแรกคือกัน แล้วก็ตกใจตื่น ค่ะ คลิปนี้ก็มา พามาหามิมซื่อๆดอกค่ะ มิมมัน เขาเอ่นหยัง มิม
ผึ่งมิ่ม
ผึ่งมิม
ผึ้งมิ่ม
ปี ปีหกเจ็ด
อืม อืม
ห้างแรกนะคะทุกคน
ครั้งแรกครั้งแรก
โอเค น้ำหวานยังไม่เยอะแต่ก็พอได้อยู่นะคะ ค่ะ ไป มื้อนี้เกษตรบ้านนากะลากันไปก่อนข่อยย่านมิมข่อยหนีก่อนเด้อ ไป go to home.